สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่
อบตโพวงค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่ๆบุคลากรในองค์การบริหารส่วนตำบลโพวงนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลโพวง ตั้งอยู่ที่บ้านขวาว ตำบลโพวงอำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษ องค์การบริหารส่วนตำบลโพวงนะคะ ฝ่ายบริหาร นายบุญยืนสิทธิพันธ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพวง รองนายกนะคะ นางนิตยาจันทมั่นและ นายสุรศักดิ์จันดาชาติเลขานุการนะคะ นางสุภาสินีมะลิงามค่ะ
ค่ะ ฝ่ายนิติบัญญัตินะคะ ประกอบด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโพวง มีสมาชิกดังนี้ หนึ่ง นายสิทธิพงษ์เสา นายสิทธิพงษ์ปรางศรีประธานสภา สอง นายกิ่งวันเสาจันทร์รองประธานสภา
สาม นายศิลาอนันต์ สมาชิกสภาอบตหมู่สอง สี่ นางสุริยาศิลปะสอน สมาชิกสภาอบตหมู่สาม
ห้า นายทองดี ยาหอม สมาชิกอบต หมู่ที่ห้า หก นายสวัสดิ์ จอมรัตน์ สมาชิกอบต หมู่ที่หก
เจ็ด นางวันดีวันนางดวงดีวันทอง สมาชิกอบตหมู่ที่เจ็ด แปด นางอรุณีอรุอรุณี พานิชสมาชิกอบตหมู่ที่แปดครับ
มีหน้าที่ในการทำงานตำแหน่งอะไรแล้วก็เงินเดือนเท่าไหร่
อ๋อหน้าที่ตำแหน่งผู้อ่า ผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการกองช่าง เงินเดือนหนึ่งหมื่นสามพันกว่าบาท จ้ะ
แล้วเรียนจบอะไรสาขาอะไร
จบอ่าเอกบริหารธุรกิจคอมพิวเตอร์
นั่งตรงนะครับน้องอัดวิดีโอครับ
จ้ะ สาขาคอมพิวเตอร์ จ้ะ อะไรไง เกี่ยวกับงานใช่ไหม
แล้วพี่อยากฝากอะไรกับน้องๆที่อยากมาทำตำแหน่งนี้บ้างคะ
งาน ก็จะฝากว่าตั้งใจเรียน ถ้าถ้าสนใจในส่วนของ ธุรการ เอ่อเจ้าหน้าที่ธุรการก็ ก็ดีเหมือนกันมันจะเป็นเกี่ยวกับเอกสาร ธุรการส่วนมากก็คงจะรู้เนาะว่าใน โรงเรียนก็จะมีธุรการเนาะเหมือนกันแหละหนึ่งรับเอกสารอะไร เกี่ยวกับช่างอ่านหนังสือร้องเรียน หนังสือต่างๆที่มันมัน มีประชาประชาชน ในเขตตำบลเขาร้องเรียนมาเขาก็ส่งหนังสือมาให้เราก็ดำเนิน การส่งต่อให้หัวหน้า ดำเนินการต่อนะก็ฝากว่าตั้งใจเรียน
ค่ะ
นะ
ชื่อนายสุ รักสิทธิพันธ์ครับไอปัจจุบันไอดำรงตำแหน่งผู้ช่วยช่างโยธาครับผม
มีหน้าที่อะไรในการทำงานบ้างคะ
ไอตำแหน่งก็ทางสายช่างก็จะมีการสำรวจออกแบบแล้วก็มีเขียนแบบประมาณราคาอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการเขียนแบบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ สมมุติว่าอันนี้คือการแบบแปลนนะครับผมก็จะเป็น ตัวอย่างแบบนี้เอา ข้าวนะ เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ว่า พี่เขาจะเป็นตำแหน่งแค่ผู้ช่วยช่าง แต่เขาจบวิศวกรนะครับลูกเห็นอย่างที่ท่านนายกบอกว่าไม่เลือกงาน นัดจบวิศวกร มาทำงานเป็นผู้ช่วยนายช่าง แต่สุดท้าย ก็สอบติดอีกสามวันจะไปรายงานตัวบรรจุเป็นข้าราชการอ่าไม่รู้ว่าเขาจะส่งไปจังหวัดไหน
ก็จะมีแบบแปลนแบบนี้ตัวอย่าง
เนี่ยวันนี้เย็นนี้จะเดินทางไป อ่าบรร
แบบนี้ครับ
อ่า
ค่ะ
สายช่างเราก็ออกแบบแปลนเขียนแบบต่างๆนะครับ ของงานช่าง แล้วก็มีสำรวจประมาณราคาก็ตัวอย่างคร่าวๆแบบนี้
คนละสี่คนละห้าไหม
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
อันไหนก็ได้นะเป็นตัวอย่างให้น้องถ่ายแบบแบบแบบอันไหนก็ได้
อันนี้ก็ได้นะ
จะได้เห็น
อันนี้ก็รายการคำนวณอย่างนี้นะครับผมก็จะมีประมาณการแบบนี้ ของทางช่างเขาจะทำนะครับ
เวลาให้น้องเขาดูจะได้รู้ว่าประมาณยังไง
ก็จะเป็นแบบนี้
ว่าราคา
ตำแหน่งที่ทำอยู่ตอนนี้คือตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งเอ่อเป็นปลัดอบตค่ะ
เรียนจบอะไรมาถึงจะเข้าตำแหน่งนี้ได้คะ
อ่าสายนี้ก็จะเรียนอ่านิติศาสตร์รัฐศาสตร์
แล้วเงินเดือนเท่าไหร่คะ
เงินเดือนปริญญาตรีนี่สตาร์ทที่หนึ่งหมื่นห้าพัน
ทำงานในตำแหน่งนี้ยากไหมคะ
ยากไหมอ่าต้องใช้ความรู้ความสามารถด้านการบริหารงาน ทั้งเรื่องของบุคคลและความรู้ทั่วไป
แล้ว แล้วอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากมาทำงานในตำแหน่งนี้บ้างคะ
อ่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนเราได้อยู่บ้าน ก็ถ้าสนใจ การเรียนก็ไม่ยาก นะคะไม่ยาก การเรียนนี่เป็นหลักสูตรที่ไม่ยากสามารถที่จะเรียนได้ถ้าสนใจ แล้วก็คณะที่เรียนถ้าเป็นนิติศาสตร์นี่ก็สามารถที่จะ ไปทำงานทางเลือกได้หลายทาง นะคะทั้งเป็นอัยการ ทนายความนะคะหรือว่าทำงานในด้านของสำนักงานกฤษฎีกา นะคะหรือ จะมาสอบเป็นสายงานท้องถิ่นก็ได้นะคะ ถ้านิติศาสตร์นี่เขาจะกว้างนะคะกว้างกว่ารัฐศาสตร์นะคะอันนี้คือ สายงานที่เรียนนะคะ ก็ไม่ยากอย่างที่คิดแล้วก็ทำงานสนุกนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตำแหน่งทำดำรงตำแหน่งอะไรอยู่คะ
นักพัฒนาชุมชนค่ะ
พัฒนาชุมชน แล้วเรียนอะไรถึงได้มาทำตรงนี้คะ
เรียนอะไรล่ะคะเรียนไอในส่วนของงานพัฒนาชุมชนนี้ก็จะเป็นในงานเกี่ยวกับเอ่อพวก เอ่อเขารับทุกสาขานะคะไม่ว่าจะตำแหน่งเอ่อเอกอะไรเขารับทุกสาขาเลยแต่แต่พี่เรียนมานี้จะเป็นในส่วนของ เอ่อการจัดการทั่วไปเนาะการบริหารแต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นรัฐศาสตร์นี่มันจะไปได้หลายทางนะคะเราจะไปได้ในทั้งตำแหน่งวิเคราะห์ตำแหน่งหลายๆตำแหน่ง
แล้วช่วงนี้ทำงานทำงานเกี่ยวกับอะไรอยู่คะ
ของพี่ส่วนมากตอนนี้ก็จะเป็นพวกเบี้ยยังชีพแล้วก็เป็นส่งเสริมอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการเอ่อพวกสวัสดิการสังคมจากงานพัฒนา ไอ้พวกกลุ่มอาชีพต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่
เงินเดือนเหรอคะก็ประมาณตอนนี้ประมาณสักเอ่อเท่าไหร่คะเนาะ <laughs> จำเงินเดือนตัวเองไม่ได้
สามหมื่นสอง
<laughs> ประมาณสามหมื่นสามหมื่น ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้
เป็นเป็นแม่บิ๊กแล้วเนี่ยเป็นคุณแม่แล้ว
แล้วเป็น
ตอนนี้ดำรงดำรงตำแหน่งอะไรอยู่
ตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังค่ะ
มีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
มีหน้าที่ทำอะไรกองคลังมีอยู่สามฝ่าย อ่า มีสามฝ่ายกับอีกหนึ่งงาน ตอนนี้ค่ะ ก็มีงานการเงินและบัญชี งานอ่าจัดเก็บรายได้ งานพัสดุ พัสดุมีเอ่อเป็นการจัดซื้อจัดจ้างทั้งเอ่อทั้งหมด ของ ของ ขององค์กร ก็มีพี่อ้อยเป็นเจ้าที่เป็นนักวิชาการชำนาญการแล้วตอนนี้ค่ะ ก็มีมีการเงินก็จะทำบัญชีค่ะ แล้วก็งานจัดเก็บตอนนี้ก็พี่เขาออกไปจัดเก็บภาษีนอกพื้นที่ค่ะ แล้วก็มีงานธุรการเข้ามาเพิ่มอีกงานหนึ่งให้ให้เอ่อก็ช่วยเอ่อ จัดทำหนังสือส่งหนังสืออะไรประมาณนี้ แต่งานหลักๆก็คือมีเอ่อการเงินพัสดุแล้วก็จัดเก็บงานหลักๆอะค่ะ
แล้วจบอะไรครับถึง
ส่วนมากในกองคลังก็จะจบบัญชี ของหนูอยู่อยู่ชั้นไหนลูก
ม หกครับม
อยู่มหก
มหาลัยกำลังจะ
จะเข้ามหาลัยจริงๆคุณครูส่งส่งมาผิดเวลาเนาะต้องต้องส่งมาในห้วงประมาณสัก
ไปครับ
มกราเราจะได้ เป็นแนวทางได้ว่าเพราะตอนนี้เด็กพร้อมเข้ามหาลัยแล้วค่ะ
ว่าจะไปเรียนอะไร อืม จะได้ได้ไปเอาพิจารณาตัวเองว่าจะไปเรียนทางไหน
จะได้จะได้จะได้พิจารณา คือมาตอนนี้ก็คือไม่ทันแล้วเด็กน่าจะเข้าเตรียมพร้อมเข้ามหาลัยแล้วอะไรประมาณนี้ ค่ะ ก็ถ้าถ้าอยากทำงานกองคลัง อยากทำงานใกล้บ้านอ่าของของของ ของหนูตอนนี้มีที่เรียนเรียกที่เรียนอะไรลูก
ยังครับตอน
อ๋อค่ะ ก็ โดยหลักๆก็จะจะจบ สายอาชีพปวชปวสส่วนมากก็ปริญญาตรี ค่ะปริญญาโทด้าน อ่าการเงินบัญชีหมดเลย
แม่คะจ่ายรวมกันเลยไหม
เอาก่อนครับ
ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ